เอาละครับมาพบกับผม Bank เกมเมอร์ทีวีนะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นมินิเกมชื่อว่าเวฟวอลกันนะครับ ตอนนี้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ คนเล่นเยอะไหม ผมบอกเลยคนเล่นเยอะมาก รุมกันเลย ไม่มีห้องเลยเหรอ อุ้ย เข้าใกล้ไม่ได้เลย ถ้าผมหาห้องเจอแล้ว ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะถ้าผมหาห้องเจอแล้วผมจะ มาถ่ายใหม่นะครับ เอามาครับมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ ก็เข้าได้แล้วครับ ไม่รู้อยู่กับสีอะไร ไม่มีชื่อตัวเอง ไม่รู้นะครับว่าจะได้อยู่สีไหน เดี๋ยวหน้าผมก็จะพามา ทำมินิเกมธรรมดาธรรมดานะครับ โอ้ย ปึ๊บ ครับเข้าแล้วครับมินิเกมโอ้ด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยถ้าทางจะหนุกนะ โอ้ด่านนี้เคยเล่นแล้ว เล็ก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  อุดเตียงด้วย ร้านผมโดนเข้ามาเนี่ยมา เอ็ม บี ซี ไม่เจอผมมองมาตรงนี้จนน่าหลบโคตรเนียนเลยนะครับ ตอนนี้เราบล็อกอยู่ ตันกันหมดเลย ไม่ได้บล็อกเลย เราจะไปฟาร์มเหล็กตรงนั้นนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ ชุดเกราะต่อไป เอาประกอบมาเอานี่ หาร ต้องการเหล็ก เร็วต้องการเหล็ก เอาตรงนี้ก็ได้วะ ไม่ห่วงแล้ววะ โอ้โหเหล็กตรงนี้ยังไม่มาเลย โอ้ย อุตส่าห์มา เล็กเล็กเล็ก ธนูต้องใช้กี่อันวะธนู
ที่รัก
พ่องดิตัว
ให้พ่อตัวแหละ ที่รักค่ะ
โอ้โหมึงตั้งอะไรป่านนี้เลย
พี่ Bank อัดวิดีโอป่ะ
มั้ง
โอ้โหอัดชัดๆเลย
เต็มเต็มเลย ทุย
พี่ Bank อัดอยู่ ที่รักพี่กินข้าวกันเถอะนะจ๊ะ
กูไม่ไปกินไอ้เหี้ย
นะที่รักป้าไปกินข้าวกันเถอะ
ไปอาบน้ำก่อนมึงอ่ะกูเหม็นเยี่ยวมึง
คลิปนี้พี่ Bank จะเอาลงไหมนี่
ลงจ้ะ
เอา
กูอยากได้
แทนที่จะถ่ายใหม่อะไรก็แสดงไปหมดเลย
ถ่ายใหม่ทำเฮ้ยกูอยู่สีแล้ววะสีม่วง
บอกพี่ Bank อยู่สีแดง
ม่วง
แดง
เทียง
เออใช่สักที ดูจากชุดเกาะ
นี่ไงสีม่วง
ไหน
เชื่อยัง สีม่วง
เออใช่
ก่อนกูจะไปบุกแล้ว ไป อย่าออกไปแตะขอบฟ้า จุดหมายและชุกกระจาก็ไม่เข้าใจ เฮ้ย รีบไป
โอ้ยรถติดอยู่ครับรถติด
เออดี จะออกไปแตะขอบฟ้า
ตีนะตีไป
จุด ตีก็บ่ได้
อ่ะ
บ่มันทีมเรา
เป็นทีมเรา
บ่โอ้มึงไปไหนแล้วมึงไปไหนแล้ว
ขอลง
ลงเลย
ขอลงไป
บ่ได้ลง เขาใช้เกมโหมด มึงไปอาบน้ำก่อนนะโตกูโคตรเหม็นเยี่ยวเลยเฮีย
พี่ Bank แสดงทุกอย่างออกไปเลยถ่ายคลิปก็โอ้ แสดงออกไปเลย
ไอเชี่ย กูที่จะควรลงไปไหม ไอชิมาเนี่ยมาอู้มันแรงโคตรไอเหี้ย โอ้โหของกูไม่หายเลย
แรงโคตรโคตรเลย
โอ้โหมันแรงมากเลยตัว
โคตรแรงที่เชี่ย
เออตีกระเด็นเลย ดีนะกูมีสองดาบนี่ตีตีแม่งให้กระเด็นเลยอ่ะ ยังวะ ของกูคือหายไปหมดวะ
อืม
อ๋อบั๊ก ไอชื่อ กูอยากได้
ขอร้อยดาบไป
กูเอาเว้ย กูได้เว้ยดาบเนาะ
ก็ค้างไว้ยังนานตอน
กดไว้อยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โคตรเยอะเลยเฮีย
เอ้า แล้วมันหายไปไหนอะ
เสือกพอได้เนาะ
ได้ยี่สิบเก้า กูไม่น่าไปตรงกลางเลย
ไปหาพ่อ
ไปหาแม่งวางตัว ที่กูก็มีดาบแล้วเนี่ยกูจะเอาทำไมวะ เอาแค่หกอันก็ไปก็พอ เอาบล็อกไปอีก
ที่รักไปกินข้าวกัน
กดรัว
ปลาที่รักไปกินข้าวแดง ปลาที่รักไปแดกข้าวกัน
มึงจะไปแดกข้าวอยู่ที่ชายแดนเหรอตัว
ใช่ชายแดงแดง
เฮ้ยสีอะไรวะ กูจะตีมึงจนกระเด็นเลย ผ่านไปเก้านาที หนึ่งปีผ่านมาว่า อ๋อทีมตัวเองไอ้เหี้ยกูจะไปตีทำไมวะ กูต้องการเหล็กโคตรๆเลย ตรงนี้แล้ววะเหล็กโอ้ต้องการเหล็ก ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ฉันถอดเสื้อผ้าแล้วค่ะ
ช่วยกูด้ว
มาได้คุณคะ
ย ช่วยกูด้วย ไม่น่าเลยช่วยกูด้วย ออกไปไหนไม่ได้เลย
เดี๋ยวก็หล่น พี่ Bank ที่รักมาแล้วนะ
เอะ
ที่รักชวนเด้านะ
พ่อของตายเลย
เอา ก็จริงดู ดูข้างสิ
แหลกเลยเฮีย
โอ้โหไม่จบรายการหรอ
ไอเชี่ยแหลกเลย กูไม่น่าเล่นเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน